นี่พี่น้องทางบ้านถามมาว่าซื้อของจาก ลาซาด้า หรือ ชอปปี้ จะอังกัดซื้อขายกันอย่างไร
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
ในยุคปัจจุบันนี้พี่น้องนะ ปฏิเสธไม่ได้ถึงความเจริญนะทางวัตถุความเจริญทางโลกความเจริญทางการสื่อสารต่างๆ ได้ ในยุคก็ส่งถึงบ้านพี่น้อง นี่ตลาดอยู่ในมือแล้ว นมกล้วยทอดสัก20ก็ส่งถึงเรือนพี่น้องชาเย็นสักถุงหนึ่งก็ส่งถึงเรือน นะ ไม่ว่าจะเป็นชอปปี้ลาซาด้าหรือยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่และเนาะที่เราซื้อของกันเนี่ย พี่น้องถามว่าแล้วจะอังกัดซื้อขายกันอย่างไร ช่วยเหมือนกันพี่น้อง ถ้ารู้สึกว่าคงจะไม่มีการอังกัดซื้อขายอะไรพี่น้องนะ เราเล่สินค้าเราจบตัวไหนราคาเท่าใดก็หมายความว่าจิ้มลงไปเลยก็เดี๋ยวใจเขาก็ส่งมาให้ นั่นคำตอบของเรื่องดังกล่าวพี่น้องต้องเข้าใจเบื้องต้นปนี้ก่อนว่าการอังกัดซื้อขายนี่พี่น้อง ก็คือ อีหยับและกอบุญนี่ เป็นรุงกุลหนึ่งจากสามรุงกุลของการซื้อขาย รุงกุลที่หนึ่ง ของการซื้อขายนี่ก็คืออากีดน อากิดผู้ทำการอังกัดก็คือนะบาเยะและมุชตารี ผู้ขายและผู้ซื้อ นี่รุงกุลที่หนึ่ง มีผู้ซื้อและก็มีผู้ขาย ตรงนี้ไม่มีปัญหาพี่น้อง สองมันมะกู้ดนอะไร ก็คือสินค้าที่เราทำการอังกัดซื้อขายกัน อันนี้ก็มีแล้วพี่น้อง สามนี่สี่ก็ตนสี่ก็ สำนวนอีหยับโกโบน เพราะลาซาด้า ชอปปี้นี่ตัวแทนดอกพี่น้องพนักงานส่งของ พนักงานขายเป็นตัวแทน แต่ว่าเรานี่ ไม่มีการอีหยับไม่มีการโกโบนจริงๆอีหยับโกโบนพี่น้อง ฉันซื้อ ไอ้นี่นะ ราคา100 บาทเหมือนที่ต้นว่านั้น ผู้ขายว่าเอาผมขายให้กับคุณนะสิ่งดังกล่าวนี้ในราคา100 บาทตามที่ตกลง ก็ไม่มีพี่น้อง นะอย่าว่าที่ลาซาด้าชอปปี้และพี่น้องนะไปเสิร์ฟปลาวัวบงไปเสิร์ฟปลาตู้ปลาเค็ม นะเข้าร้านเซเว่นก็ดีนี่นะ ผมไม่วันได้ยิน เห็นพี่น้องอังกัดกับพนักงานเซเว่นว่าเดี๋ยวผมเสือเท่านี้นะพนักงานว่าอังชานขายเท่านี้นะไม่ค่อยมีพี่น้อง นี่ เลยพี่น้องก็สงสัย นะว่า เรียกอังกัดปันกันปันปรือ ก็เลยสรุปว่า เรารู้ดีว่าการซื้อขายในสินค้าดังกล่าวนี้ ไม่มีการอียับไม่มีซีโกสำนวนการอียับและกอบูล นี่ ซึ่งเราจะทำกันพันพรือพี่น้อง เพราะเดิมที่ การอียับการกอบูลนี้เมื่อเป็นรุงกุลของการซื้อขายพอคาดรุงกุลโซลักนี้ การอังกัดซื้อขายไม่ซอ พอการอังกัดซื้อขายไม่ซอนี้พี่น้องแน่นอนฮุกมที่ตามมาก็คือฮาราม ก็คือบาป นะบาปในตรงไหนพี่น้องบาปในทางด้านตาอาติลอูกูดิลฟาซิดะ เจตนาทำการอังกัดที่ปาซิดที่โมฆะไอ้นี่บาป ส่วนหนึ่งอุลามะว่าบาปใหญ่ นะส่วนหนึ่งของอุลามะชาฟียะห์ว่าไม่บาปเล็กแต่ทางนั้นทางนี้พี่น้องนะทางเล็กทางใหญ่นี่แหละกับไฟนรกนี่นะ บาปนี่ก็มันก็ต้อง ถูกอาซับอย่างทรมานอย่างแน่นอน แต่สิ่งของที่เราเอามานี่ ผู้ขาย เขาก็เรโดยินยอม เรา ผู้ซื้อพี่น้องให้เบี้ยไป เราก็เรโดเราก็ยินยอม สองฝ่ายมีการเรโดยินยอมกัน เราเอาของเขามากิน เขาเอาเบียร์เราไปใช้จ่ายตรงนี้ต่างสองฝ่ายผู้ซื้อผู้ขายนี่มีการเรโดยินยอมซึ่งกันและกันส่วนตรงนี้ไม่ฮารัมพี่น้องไม่บาป นะ ชอปปี้ส่งมาลาซาด้าหมายความว่าขายมาเราก็ซื้อเราก็มากินได้เป็นของกินฮาลาลเสื้อผ้าก็สวมใส่ได้คือฮาลาล เพราะต่างสองฝ่ายมีการยินยอมตกลงกันแต่ที่ฮารัมนี้ เจตนาทำการอังกัดเทปาซิตเทโมฆะ นี่ เพราะอะไรที่โมฆะปาซิตพี่น้องเพราะไม่มีอียับและกอบุญ พี่น้องว่าฟังตรงนี้นี่ซ่ามันยากจัง นะเราไปเติมมันพี่น้องนะยอดเบียร์ก็20 40ไม่รู้อีหยับโกบุญกับเคยนะอีพูดกับตั้งน้ำมันว่าเฮ้นะชานซื้อน้ำมันกับเราจ้ามันอยู่ในเรือนเนาะในบ้าน ไปเดินตามห้างพี่น้องนะที่ยิงก็เจริญเนี่ยนะก็จ่ายบัตรโนบัตรนี้นะซื้อของเลยก็กระรูดบัตรจ่ายบัตรนะไม่รู้ว่าอังการอีหยับโกบุญกับเคย ดังนั้นหนทางที่เราพอที่จะเดินได้นี่พี่น้อง เราต้องตักลิดยึดถือตาม อุลามะที่ให้การยอมรับ เกี่ยวกับเรื่องบัยอุลมุอาตอตหรือบัยอุลมุอาตอนี่ บัยอุลมุอาตอตนี่บัยอุลมุอาตอนี่ก็คือการซื้อขายที่ไม่มีการอังกัดพี่น้อง แต่ต่างสองฝ่ายผู้ซื้อผู้ขายนี่ เรโด ยินยอมพึงพอใจกันทั้งสองฝ่าย อันนี้ เพราะอุลามะกลุ่มที่เขายินยอมให้มีการซื้อขายโดยไม่อังกัดนี่พี่น้องเพราะว่าเขาพิจารณาเล็งว่าการอังกัดพูดมานี่ว่าข้าพเจ้าซื้อชานซื้อชานขายนี่ ก็คือเป็นแค่เพียงสำนวนคำพูด ที่บ่งชี้ว่าผู้ซื้อและผู้ขายต่างสองคนในจิตใจเขาต่างสองฝ่าย ยินยอมเรโดพึงพอใจกัน ถึงเราจีรู้ว่าผู้ขายยินยอมหรือไม่ ผู้ขายจีรู้ว่าในใจของผู้ซื้อนี่ยินยอมเรโดพึงพอใจหรือไม่นี่ เลยไม่มีอะไรมาวัดว่าต่างสองฝ่ายยินยอมหรือไม่เลยฟุกฮะก็ตั้งหลักการขึ้นมา ให้มีการอียับให้มีการโกโบนนะเพื่อที่จะได้รู้ว่า ผู้ซื้อที่พูดว่าฉันซื้อเท่านั้นนะโอ้แสดงว่าผู้ซื้อนี่ยินยอม พึงพอใจเรโดผู้ขายก็พูดออกมาแทนจาก ความพึงพอใจเรโดในจิตใจเอาฉันขายตนเท่านั้นเท่านั้นแค่นั้นเอง นี่คือทัศนะอุลามะที่ อนุญาตให้ทำการซื้อขายโดยไม่มีการอียับไม่มีการโกบน แต่ทางนั้นและทางนี้อุลามะกลุ่มนี้ในมัซฮับชาฟีอียะห์พี่น้องมีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกัน ในการซื้อขายไบอุลมุอาตอนี่ถึง3กลุ่ม3ทัศนะ สามทัศนะนี้พี่น้องลองฟังเลย และก็พี่น้องจะเนียตตักลิดยึดถือตามอุลามะกลุ่มไหนนี่ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการใช้ชีวิต บนโลกดุนยาใบนี้ และให้ถูกต้องตามหลักการศาสนาด้วย ทัศนะที่หนึ่งพี่น้องของท่านอิหมัมนาวาวีและก็คนอื่นๆ อิหมัมนาวาวียึดถือว่าอนุญาตให้ทำการซื้อขายแบบบัยอุลมุอาตอนี่ได้ และก็ซอถูกต้องตามหลักการศาสนา โดยอิหมัมนาวีให้เหตุผลว่าทุกๆสิ่งที่มนุษย์เนี่ยอุรบส่วนใหญ่ของมนุษย์ให้การยอมรับแล้วว่าเป็นการซื้อการขายกันเนี่ย ด้วยการที่ต่างคนต่างให้ซึ่งกันและกันแบบมุอาตอตไม่มีสิกอน เพราะว่ามนุษย์ในอุรบส่วนใหญ่เป็นของต่างก็ยอมรับว่านั่นคือเป็นการซื้อการขายกันแล้ว ก็แค่ว่าซอใช้ได้ เพราะต่างฝ่ายนี่ มีการเรโดมีการยินยอมมีการ พึงพอใจกัน ได้อิหมัมนาวาวีว่า นี่ เพราะนั้นถ้าพี่น้องถามว่าอังกัดพือนี่นะซื้อของจากลาซาด้า ชอปปี้หรือว่าไปซื้อ สินค้าซื้อของนู้นของนี้ต่างๆโดยไม่มีการอียับกอโบนนี้เราการเนี่ยตักลิดตามทัศนะของอิหมัมนาวาวี พี่น้องว่าเนียดปือลาวแล้วเนาะ ถ้าพี่น้องนึกในใจพี่น้องก็รู้แล้วในใจนี่นะพอที่ซื้อของนี่อีจานไม่อังกัดอีหยับไม่โกโบแล้ว ก็พี่น้องว่าเนี้ยฉันยึดถือตามทัศนะของอิหมัม นาวาวีนะที่เกบอกว่าอนุญาต นะนี่ก็คือหนึ่งทัศนะของอุลามะกลุ่มที่หนึ่ง สองทัศนะของอิหมัมรอฟีอีพี่น้อง มาเลทัศนะของอิหมัมรอฟีอี อิหมัมรอฟีอีได้กล่าวไว้ในหนังสืออัสลิรรอฎอห์เนี่ย บอกว่าการซื้อขายแบบบัยอุลมุอาตอตนี่ไม่ซอใช้ไม่ได้เพราะไม่มีอียับไม่มีกอโบน นี่อิหมัมรอฟีอียืนแข้งเพ็กพี่น้อง ว่าไม่ซอว่าใช้ไม่ได้ นะเพราะไม่มีสำนวนอียับกอโบลและฮารัมด้วยเพราะข่าวในรายการตาอาติลอุกูดิลฟาซิดะ เจตนาทำการอังกัดฟาซิด นะนี่คือทัศนะของอิหมัมรอฟี เกี่ยวกับเรื่องบัยอุลมุอาตอต สองเลยนะ สามพี่น้องทัศนะของอิหมัมอัรรูยานีและคนอื่นๆนี่ยึดถือว่า นี่ทัศนะของอิหมัมรูยานีและก็คนอื่นๆ ทัศนะอิหมัมรูยานีและก็ฟุกฮาอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าบัยอุลมุอาตอตนี่ ซื้อขายที่ไม่มีการอังกัดนี่เป็นน้องซอได้ถูกต้องตามหลักศาสนาคือเฉพาะของมุฮักกอรอต เท่านั้น นี่ของมุฮักกอรอตเท่านั้นพี่น้อง อะไรของมุฮักกอรอตก็คือของที่เล็กๆน้อยๆราคาน้อยๆไม่มาก แต่บ้านเราว่าซื้อซาโบซื้อเฟบ9 บาท10 บาท20 บาท นี่ แต่ถ้าเล่นลักร้อย200 300 500เป็นพันนั้นอิหมัมรูยานี บอกว่าไม่ซอเหมือนกันฮารัมเหมือนกัน นี่อุลามะกลุ่มที่สามนี่ตับซีนพี่น้อง กลุ่มแรกทัศนะอิหมัมนาวาวี ซอ ไปเลยใช้ได้ ทัศนะที่สองอิหมัมรอฟีอี ไม่ได้ไม่ซอฮาราม ทัศนะที่สามอิหมัมรูยานีว่า อ๋อแลของก่อนแลของปันปรือล่ะ เล่นว่าซื้อรถซื้อเรือซื้อวัวราคาหลัก เป็นร้อยหลักพันหลักเบิ้นพี่น้องนะยืนเบี้ยให้กันเลยกระจูงมาปะนี้ไม่อียับก็บนไม่ซออิหมัมรูยานีว่า ถ้าของใหญ่ๆราคามากๆ ต้องจ่ายสำนวนสีก็ ถ้าของเล็กๆน้อยๆไปซื้อ สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันเฟบพี่น้องเข้าไปในร้านก็กี่บาทละสบู่ก้อนนึกว่า10 บาทครับแลไปแลมาก็หยิบสบู่ตั้งเบี้ยไว้ให้แล้วบาท ซออิหมัมรูยานีว่า นี่แล้วแต่พี่น้องเลยนะ แต่ถ้าเราเนี่ยตักลิดตามอิหมัมนาวาวีนี่ก็ เราก็ปลอดภัยนะ เหมือนดังระบุในหนังสือกีตาบอีอานะตุตตอลิบีนพี่น้องเล่มที่3หน้าที่4นี่ ในเกาลูฮูลากินอุคตีรอลอิลอีกอดูนี่ บอกว่าลากินอิคตารอบะดูฮุมวะฮุวันนาวาวียู ส่วนหนึ่งจากฟุกอฮะได้เลือกชายนี่เขาคนนั้นก็คือวะฮุวันนาวาวียูคืออิหมัมนาวาวี แกเลือกชายว่าพรืออิลอีกอดัลบัยบิลมุอาตอตีฟีกุลลิชัยอินยูอัดดุลยาอุดดุลอุรฟุอัลมุอาตอตาฟีฮีบัยอัน นี่ อิหมัมนาวาวีนี่ก็คือเลือกยึดถือว่าการซื้อขายแบบมุอาตอตไม่อังกัดนี่ เป็นขึ้นมาก็คือซอใช้ได้ในทุกๆสิ่งทุกเรื่องที่อุรบคนส่วนใหญ่นับว่า ถ้าซื้อขายกันไม่ต้องอีหยับกอบูลเลยอุรบยอมรับว่าเป็นการใบนี่ ก็หมายความว่า ซอใช้ได้ นี่ซอใช้ได้ เนาะ แล้วการหนังสือกีฟายาตุนอัคยาตพี่น้องไปแลได้เล่มที่1หน้าที่147นี่ก็เหมือนกันพี่น้อง บอกละเอียดไปฮิตหนึ่งเลย บอกว่า อัลมัซฮาบู วะลาลัมยูยันอียาบุนวะกอบูลุนบิลลัฟซี บอกว่า เอาถ้าหากว่าไม่มีอียับไม่มีกอบูลโดยสำนวนคำพูดนี่ การซื้อการขาย วะลากินวะกออัตมูอาตอตนแต่ว่าเกิดการมูอาตอยินใส่รับฟ้าหายกันบริยันกันไม่ฟังว่าไอ้นูหายเบียไอ้นูก็หายของผู้ซื้อหายเบียผู้ขายหายของกะอาดาตินนัสเหมือนกับอาดัดส่วนใหญ่ของมนุษย์ แสดงว่าไม่ได้เกิดในยุคเราพี่น้องเรื่องรุ่นสมัยโบอุลามะเล่านี่ก็มีกันในรูปแบบนี้แหละ ซื้อขายไม่อังกัด บิอายติยันมุชตารีอัลบาอีอานิอัสซามานผู้ซื้อกะให้เบียซามานกับผู้ขายฟายุตีฮีฟีมุกอบาลาติลบิดออะอัลลติยัซกุรุฮัลมุชตารี แล้วกะผู้ขายก็ให้สินค้ากับผู้ซื้อ สินค้าที่ผู้ซื้อได้กล่าวได้ระบุไว้ ฟะฮันยักฟีซาลีถามว่าใช้ได้ไหม อัลมัซฮับฟีอัสลิรอฎอนั้น แนวทางที่ตอรีกุนรอญิฮุนมินตุรุกิรริวายะในอาศัยรอฎอของอิหมัมรอฟีอีนี่ นะ แนวทางที่มีน้ำหนัก ซึ่งอิหมัมรอฟีอียึดถือในอัสลิรอฎอบอกว่า อันนะฮูลายักฟีลิอาดามีวูญูดิซีโก นี่ ใช้ไม่ได้ เนี่ยเพราะไม่มีซีโกสำนวน นี่แหละพี่น้องที่ว่าเป็นทัศนะของอิหมัมรอฟีอี วะคอรยาอิบนุสุรัยยินกอลันอันนะซาลิกยักฟีฟินมุฮักกอรอตเนี่ยแต่อิบนุสุรัยยินได้ตัครีดออกมาถึงโกนคนหนึ่งที่บอกว่า เรื่องดังกล่าว ซื้อขายกันที่ว่าไม่มีอียับกอบุญนี่ใช้ได้ในของเล็กๆน้อยๆมุฮักกอรอต วะบิฮีอัฟตัรรูยานียูวะกัยรูฮูเนี่ยทัศนะนี้แหละอิหมัม รูยานีและคนอื่น ได้ปัตตวาเอาไว้ ครับไปยืดยาวพี่น้องนะผมเลือกอ่านบางช่วงบางตอนนะ ครับพี่น้องไปอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสืออิอานะตุตตอดิบิลเล่มที่3หน้าที่4เลยกะกิฟายะตุนอัคยาร์ นอเล่มที่1หน้าที่147เนาะอัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชีอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิก ฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีสมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา 81 เท่านั้น